สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ รายการที่ส่งเสริมและเผยแพร่สารสนเทศเพื่อการศึกษาเรียนรู้ โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักวิทยาบริการนะคะ มาพบกับคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ค่ะ ทาง Facebook Live วิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และทางคลื่น หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งจะมีดิฉันกรรณิการ์ภูผาธรรม นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ และคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ และคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการนี้ย้อนหลังได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะ ยู อาร์ แอล ไลบรารี ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช รวมถึงการติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการได้ผ่านทางเว็บไซต์ช่องทางนี้นะคะ พบกันในสัปดาห์นี้ค่ะ ในช่วงของแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ คุณรุจิราเหลืองอุบลจะนำเอาหนังสือดีที่น่าสนใจ ตลอดจนภาพยนตร์ที่น่าสนใจนะคะ เพื่อเป็นการคลายความเครียดจากการเรียนและการสอบมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ สัปดาห์นี้นำมาฝาก สาม เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่ององค์กรที่ทุกคนสร้างกำไร เรื่องที่สองเป็นเรื่องพระนวราชบพิตร พระพุทธรูปประจำการรถไฟแห่งประเทศไทย และเรื่องที่สามเป็นเรื่อง สไปเดอร์-แมน Far From Home ส่วนในช่วงของบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะ ช่วงนี้ดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมที่เป็นสิทธิประโยชน์ของนิสิตอาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามนำมาฝากสองเรื่องด้วยกันค่ะ ข่าวแรกเป็นข่าวมาตรการการใช้บริการห้องอ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และข่าวที่สองเป็นข่าวบริการข้อมูลทรัพยากรประกอบหลักสูตร และวารสารออนไลน์ประกอบหลักสูตรนะคะ ส่วนในช่วงท้ายของรายการช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง ในช่วงนี้จะเป็นช่วงนำเสนอสาระความรู้หรือว่าเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเป็นประโยชน์ที่หลากหลายนะคะนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันสัปดาห์นี้ขอนำมาฝากในเรื่องของประโยชน์ของขยะแยกขยะมีประโยชน์อย่างไรทำไมถึงต้องทำจะมีเรื่องราวเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนั้นต้องคอยติดตามรับฟังกันให้ได้ในช่วงท้ายของรายการค่ะสำหรับช่วงนี้ไปรับฟังแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจกับคุณรุจิราเหลืองอุบลบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษกันก่อนเลยค่ะ ช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ
มารับฟังช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ วันนี้ดิฉันรุจิราเหลืองอุบล มีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ น่าติดตาม และเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังมาฝากสามเรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องแรก องค์กรที่ทุกคนสร้างกำไร ผู้แต่งโมริตะอโนยุกิ หนังสือเรื่ององค์กรที่ทุกคนสร้างกำไร เล่าถึงประสบการณ์ของผู้เขียน และตัวอย่างขององค์กรที่นำการบริหารแบบอะมีบาไปใช้ การบริหารแบบอะมีบาคืออะไร จะนำเทคนิคนี้เข้าสู่องค์กรและดำเนินงานอย่างไร หากนำไปใช้มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลง แนะนำตัวอย่างการนำไปใช้อย่างเป็นรูปธรรม เช่น เจ เอ แอล ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเรื่ององค์กรที่ทุกคนสร้างกำไร เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก หกห้าแปด นหนู หกสิบห้า ออ่าง หนังสือทั่วไปชั้นสาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไป พระนวราชรถบพิตร พระพุทธรูปประจำการรถไฟแห่งประเทศไทย ผู้แต่งการรถไฟแห่งประเทศไทย หนังสือเรื่อง พระนวราชรถบพิตร พระพุทธรูปประจำการรถไฟแห่งประเทศไทย รวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติการจัดสร้างขึ้นในโอกาสครบรอบ ร้อย ปี สถานีกรุงเทพ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในโอกาสที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ดำเนินการมาครบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี การจัดสร้างพระพุทธรูปประจำการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้างการรถไฟแห่งประเทศไทย ในการประกอบคุณงามความดี และเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงมีพระบรมราชานุมัติให้กรมโยธาธิการ สร้างทางรถไฟหลวง กรุงเทพมหานคร ถึงนครราชสีมา เป็นสายแรก และยังเป็นการรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาแห่งการรถไฟยุคใหม่ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือ พระนวราชรถบพิตร พระพุทธรูปประจำการรถไฟแห่งประเทศไทย เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก สองเก้าสี่จุดสามสี่สามเจ็ด กไก่ หกสิบสี่ พพาน หนังสือทั่วไปชั้นสาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไป สไปเดอร์-แมน Far From Home ผู้แต่งบริษัทบุญญพัฒน์ เอ็นเตอร์ไพรส์ สไปเดอร์-แมน Far From Home เป็นภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่จากประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ปาร์เกอร์และเพื่อนไปทัศนศึกษาที่ยุโรป หลังจากที่เหตุการณ์ใน Avengers Endgame สไปเดอร์-แมน จะต้องรีบรับมือกับภัยคุกคามครั้งใหม่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ขยายขอบเขตของจักรวาลภาพยนตร์ สไปเดอร์-แมน ออกไป เพื่อให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ก้าวพ้นจากบ้านของเขาในย่านควีน นครนิวยอร์กซิตี้ และข้ามไปยังยุโรประหว่างช่วงปิดเทอม แต่กลับกลายเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และการผจญภัยที่อลังการที่สุด หลังจากที่สงครามมหึมา ระหว่างธรรมะและอธรรม ซึ่งนำปีเตอร์ปาร์เกอร์และเพื่อนๆของเขา รวมถึงผู้คนหลายพันล้านคนให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คุณผู้ฟังติดตามชมภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Far From Home เพิ่มเติมได้ที่เรียกเรียก ดี วี ดี ห้าสองเจ็ดสาม ให้บริการที่ Digital Learning Park สำนักวิทยาบริการ B เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ช่วงนี้ไปพบกับคุณกนิกาภูผาธรรม ในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งต่อเลยค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าแจ้ง มาพบกันในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบดังนี้ค่ะข่าวแรกเป็นข่าวมาตรการการใช้บริการห้องอ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำนักวิทยาบริการเปิดให้บริการห้องอ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามปกติแล้วนะคะโดยให้บริการ สอง ห้องณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารวิทยาบริการ เอ ค่ะเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไปค่ะและขอความร่วมมือนิสิตผู้ใช้บริการทุกท่านได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ที่สำนักวิทยาบริการได้กำหนดขึ้นอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะมาตรการการใช้ห้องอ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอย่างแรกเลยก็คือจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเข้าใช้บริการนะคะขอสงวนสิทธิ์ผู้ใช้บริการที่มีไข้ไอจามงดเข้าใช้บริการอย่างเด็ดขาดนะคะและผู้ใช้บริการทุกท่านต้องลงทะเบียนด้วยระบบไทยชนะหรือลงชื่อในสมุดทะเบียนก่อนการเข้าใช้งานทุกครั้งนะคะและต้องเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะหลังการใช้งานนะคะก็ขอให้เช็คเอาท์ระบบไทยชนะแล้วก็ประเมินผลหลังการใช้บริการด้วยค่ะและในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาของทุกวันนะคะจะงดให้บริการห้องอ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อค่ะและฝากผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะดูแลรักษาสุขภาพและดูแลทรัพย์สินมีค่าของท่านด้วยนะคะขอความร่วมมือนิสิตที่เข้าใช้งานห้องอ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกท่านนะคะได้ดูแลระมัดระวังรักษาสุขภาพของตัวท่านเองรวมทั้งทรัพย์สินมีค่าของท่านนะคะสำนักวิทยาบริการห่วงใยและคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้บริการเป็นสำคัญค่ะข่าวที่สองเป็นข่าว บริการข้อมูลทรัพยากรประกอบหลักสูตรและวารสารออนไลน์ประกอบหลักสูตร สำนักวิทยาบริการได้รวบรวมทรัพยากรสารสนเทศและวารสารออนไลน์ประกอบหลักสูตรเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ข้อมูลประกอบหลักสูตรการเรียนการสอนของคณะนะคะ ซึ่งเราจัดเป็นสามกลุ่มใหญ่ด้วยกันนะคะ ได้แก่กลุ่มมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ จำนวนเก้าคณะนะคะ ได้แก่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะการบัญชีและการจัดการ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม วิทยาลัยการเมืองและการปกครอง วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ คณะวัฒนธรรมศาสตร์ และคณะนิติศาสตร์นะคะ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ มีจำนวนเจ็ดคณะ ได้แก่คณะวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาการสารสนเทศ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมผังเมืองและนฤมิตศิลป์ และสถาบันวิจัยวลัยลุกขเวชค่ะและกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพจำนวนห้าคณะ ได้แก่คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ และคณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะ ซึ่งทุกคณะนะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดทรัพยากรสารสนเทศและวารสารออนไลน์ ประกอบหลักสูตรได้ที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะ เข้าไปที่ ยู อาร์ แอล library dot m s u dot a c dot t h และเลือกที่เมนูข้อมูลทรัพยากรประกอบหลักสูตร และเมนูวารสารออนไลน์ประกอบหลักสูตร ก็ขอเชิญชวนคณาจารย์ไปเข้าใช้บริการกันนะคะ และในช่วงนี้ไปรับฟังช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกันต่อเลยค่ะ ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง พบกันในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้จากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามในสัปดาห์นี้นะคะดิฉันมีเรื่องประโยชน์ของขยะแยกขยะมีประโยชน์อย่างไรทำไมถึงต้องทำมาบอกเล่าให้ผู้ฟังได้รับทราบค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์สำนักงานอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัยติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะมีการรณรงค์ในการแยกขยะตามประเภทที่สามารถนำไปใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะทั่วไปหรือว่าขยะอันตรายนะคะซึ่งจริงๆแล้วล้วนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะประเทศของเราประเทศไทยเราก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องนะคะแต่บางคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าการแยกขยะนั้นมีประโยชน์จริงไหมทำไมจะต้องแยกขยะถึงขนาดพูดถึงเลยว่าแยกไปแล้วสุดท้ายคนเก็บขยะก็นำไปรวมกันอยู่ดีวันนี้ทางรายการจึงนำมาตอบข้อสงสัยให้ได้รับทราบกันนะคะประโยชน์ของการแยกขยะนะคะประการแรกก็คือลดภาระของเจ้าหน้าที่เก็บขยะ ในแต่ละวันนะคะ เจ้าหน้าที่เทศบาล แต่ละเทศบาลก็จะทำการเก็บขยะ และนำไปแยกตามประเภท แต่ละประเภทเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดการเผาทำลายขยะโดยไม่จำเป็นนะคะ ไม่ให้เกิดมลภาวะต่อสภาพแวดล้อม โดยใช่เหตุค่ะ การที่เราแยกขยะนั้นจะทำให้ขั้นตอนของพนักงานใช้เวลาน้อยลงนะคะ และสามารถทำงานอื่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมาช่วยกันคนละนิดนะคะ ก็สามารถลดปริมาณงานของเทศบาลได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ ประโยชน์อย่างที่สองค่ะ นำขยะมาใช้ประโยชน์อื่น ขยะบางประเภทสามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารที่สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักให้สารอาหารแก่ต้นไม้ ขวดแก้วพลาสติกก็นำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ และสามารถนำไปผ่านกระบวนการเพื่อนำมาผลิตเป็นวัตถุดิบได้นะคะลดการใช้ทรัพยากรของโลกได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ เพื่อยืดระยะเวลาอายุของโลกใบนี้นะคะ เราสามารถนำขยะมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย ตามความคิดสร้างสรรค์ของเราค่ะ อย่างที่สามก็คือสร้างรายได้นะคะ การที่เราแยกขยะนั้นก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราอีกทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้ว กระดาษ ขวดพลาสติก หรือว่ากระป๋องนะคะ หากทำการแยกเก็บไว้ก็จะสามารถนำไปจำหน่ายให้กับร้านรับซื้อของเก่า ซึ่งก็เป็นรายได้เสริมให้กับตัวเรานะคะ รวมทั้งช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในคราวเดียวกันค่ะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เพียงแค่รู้จักการใช้สิ่งที่เรามีอย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะประโยชน์ข้อที่สี่ก็คือรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ การที่เรานำเอาขยะอันตรายจำพวกสารเคมีอาทิถ่านไฟฉาย หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ แบตเตอรี่รถยนต์ แบตโทรศัพท์มือถือไปทิ้งรวมกันกับขยะประเภทอื่นๆ จะทำให้เกิดสารปนเปื้อนโดยเฉพาะขยะเปียกนั้นนะคะ สารเคมีไม่ว่าจะเป็นตะกั่ว แคดเมียม สังกะสี ลิเธียม ทองแดง นิกเกิล เหล่านั้นก็จะกระจายออกไปสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตัวเราและคนรอบข้าง สารพวกนี้เป็นอันตรายต่อร่างกาย ทั้งก่อให้เกิดมะเร็ง และก็โรคภัยไข้เจ็บอื่นๆ โดยเฉพาะกับเด็กๆนะคะ ที่มีภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงค่ะ ก็จะส่งผลกระทบรุนแรงรวมไปถึงแหล่งน้ำ ระบบนิเวศ และต้นไม้ที่คอยฟอกอากาศให้เราก็จะพากันล้มตายกันไปด้วยค่ะประโยชน์ของขยะมีมากมายนะคะ ก่อนทิ้งอยากให้คิดสักนิดว่าขายได้หรือยังไปใช้ประโยชน์อื่นได้หรือไม่นะคะ ทางนี้จะต้องล้างทำความสะอาดก่อนเก็บไว้ขายด้วยนะคะ การนำขยะมาใช้ประโยชน์ก็อยากให้แยกเป็นประเภทด้วยค่ะ ซึ่งสามารถแยกได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขยะประเภทพลาสติกค่ะ ขวดแก้วสีควรแยกประเภทอย่างชัดเจน เช่นพลาสติกควรแยกฝาขวดฉลาก แยกขวดใสขวดสีออกจากกันนะคะ ขวดแก้วสี หากเป็นขวดเครื่องดื่ม เช่นเบียร์ก็ควรแยกใส่กล่องเดิมเอาไปขายจะได้ราคาดีนะคะ ขยะพลาสติกขวดแก้วสีการคัดแยก นอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะแล้ว ยังมีประโยชน์ในการนำไปขาย เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวด้วยนะคะ ขยะประเภทที่สองก็คือประเภทกระป๋องเครื่องดื่ม กระป๋องโลหะเก็บล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปขายเพิ่มรายได้ค่ะ ประเภทที่สามเป็นกระดาษขาวกระดาษสีกระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่าเศษกระดาษนะคะ ประเภทนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งค่ะ หากนำมาคัดแยกกระดาษต่างๆออกจากกันแล้วนะคะ แยกลวดเย็บกระดาษ ซึ่งเราจะต้องแยกกระดาษที่มีกาวเหนียวหรือว่าพลาสติกหน้าซองจดหมายออกด้วยนะคะ ประโยชน์ของขยะประเภทนี้ได้แก่ใช้เป็นกระดาษหน้าที่สองหรือว่าใช้กระดาษพิมพ์อักษรเบรลให้แก่ผู้พิการทางสายตาได้นะคะ แล้วก็นำไปขายสร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ ประเภทที่สี่เป็นขยะประเภทเศษอาหารเศษผักผลไม้มีประโยชน์มากมาย เช่นนำไปทำน้ำหมักชีวภาพ ใช้ทำปุ๋ยให้แก่พืช ผสมน้ำยาทำความสะอาดพื้น ใส่ในท่อระบายน้ำก็ช่วยบำบัดน้ำเสียนะคะ ลดกลิ่นเหม็น หรือเทลงไปที่ถังเก็บกักสิ่งปฏิกูลก็ช่วยทำให้ส้วมเต็มช้านะคะ หมักทำก๊าซชีวภาพ ใช้เป็นพลังงานความร้อนในการหุงต้ม กากที่เหลือก็นำไปเป็นปุ๋ยได้ค่ะ หมักทำเป็นปุ๋ยค่ะ ใช้เป็นปุ๋ยในการปลูกพืช ปลูกผัก บำรุงพืช บำรุงดินได้เป็นอย่างดีนะคะ เลี้ยงไส้เดือนดินค่ะ ไส้เดือนดินก็จะกินเศษอาหารเศษขยะพืชผักผลไม้นะคะ แล้วก็ขับถ่ายเป็นมูลไส้เดือนดิน นำไปใช้เป็นปุ๋ยได้เป็นอย่างดี และได้ปุ๋ยจากมูลไส้เดือนดินอีกด้วยนะคะ อย่างที่ห้า ขยะประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หากชำรุดนะคะ ควรซ่อมแซม นำกลับไปใช้ใหม่ได้ หรือว่าบริจาคให้แก่มูลนิธิหรือว่าวัด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือควรรวบรวมไว้ส่งคืนบริษัทที่รับคืนผลิตภัณฑ์ หรือที่จุดรับรวบรวมทิ้งขยะดังกล่าวนะคะ และอีกประเภทหนึ่งนะคะ ขยะประเภทนำกลับมาใช้ซ้ำ หรือดัดแปลงใช้ประโยชน์ได้ค่ะ กระป๋องกล่องโลหะมีประโยชน์ เช่นนำมาทำวัสดุสำหรับใส่สิ่งของเครื่องใช้เป็นต้นนะคะ กะละมังพลาสติก ถังพลาสติกยางรถยนต์มีประโยชน์ เช่นนำมาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ทำเป็นของเล่นสำหรับเด็กเป็นต้น ขวดน้ำพลาสติกกระป๋องเครื่องดื่ม กล่องนม ถุงพลาสติกใส่ผลิตภัณฑ์ชนิดเติมนะคะ มีประโยชน์ เช่นนำมาทำตะกร้าใส่วัสดุสิ่งของเป็นต้นนะคะ คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบเรื่องราวเกี่ยวกับประโยชน์ของขยะประโยชน์ของการแยกขยะกันไปแล้วนะคะ ซึ่งพวกเราทุกคนนะคะ ประชาชนทุกคนควรที่จะร่วมมือร่วมใจการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการแยกขยะให้เป็นนิสัยเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ การแยกขยะที่ต้นทางเริ่มได้ที่ตัวคุณนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวเราเอง เพื่อการรักษาสิ่งแวดล้อมในโลกของเรานะคะ สำนักวิทยาบริการขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ รายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้สำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดค่ะ ขอเชิญคุณผู้ฟังเข้ามาติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการ ซึ่งเรามีให้บริการไว้หลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการ Facebook ช่องทาง ไลน์ ช่องทาง Instagram ช่องทางแอปพลิเคชัน ซึ่งติดตามดูรายละเอียดต่างๆได้ทางเว็บไซต์หลักของสำนักวิทยาบริการนะคะ ก่อนจากการวันนี้นะคะ ยังฝากความห่วงใยถึงคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็ระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็เราตั้งการ์ดเอาไว้นะคะ การ์ดอย่าตก รักษาสุขภาพกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสเมื่อออกจากบ้าน เว้นระยะห่างทางสังคมกันด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักวิทยาบริการค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ดิฉันกรรณิกาภูผาธรรม คุณรุจิราเหลืองอุบล และคุณอารยะเสนาคุณต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ พบกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ